The Truth เจาะลึกจริง
พบกับเจาะลึกจริงครับท่านผู้ชม เราจะมาเปิดประวัติตุ้มสุรภักดิ์อดีตผู้ต้องขังคดีมาตรา 112 เป็นเสื้อแดงและท่อน้ำเลี้ยงกลุ่ม 24 มิถุนากวนเดียวกับสุรชัยสุ จากกรณีเมื่อวันที่ 13 มิถุนายน 2564 ที่ผ่านมานายสราวุธ กุลมธุรพจน์นักเคลื่อนไหวทางการเมืองในพื้นที่จังหวัดเชียงรายหนึ่งในแกนนำม็อบกลุ่มราษฎรได้โพสต์ข้อความผ่าน Facebook ส่วนตัวถึงอุบัติเหตุรถสปอร์ตของนายสุรภักดิ์ภูชัยแสงหรือตุ้มอายุ 50 ปีข้ามเกาะกลางชนรถซูซูกิจนตัวเองเสียชีวิตและคนในรถซูซูกิก็เสียชีวิตรวม 3 รายบริเวณบนทางหลวงหมายเลข 21 สายสระบุรีหล่มสักบริเวณหลักกิโลเมตรที่ 180 ถึง 181 หมู่ที่ 7 ตำบลห้วยโป่ง อำเภอหนองไผ่ จังหวัดเพชรบูรณ์ ว่าผิดก็คือผิดนั่นแหละยิ่งความผิดนั้นทำให้คนอื่นตายด้วยยิ่งต้องผิดเข้าไปใหญ่ไม่มีอะไรมาทดแทนหรือเยียวยาอีกฝั่งหนึ่งได้ซึ่งในมุมมองของเพื่อนฝูงก็เสียใจต่อการจากไปของเขาและเสียใจต่อครอบครัวผู้เคราะห์ร้ายจากการประมาทของฝ่ายเราในส่วนตัวนั้นผมสนิทกับพี่ตุ้มอาจจะเป็นเพราะเราทั้งคู่ต่างโดนคดีมาตรา 112 จากการยัดคดีของเจ้าหน้าที่และเรากำลังจะมีโปรเจกต์ยกเลิก 112 ด้วยกันพูดคุยกันหมดแล้วรอแค่เวลาที่เหมาะสมแต่พี่ตุ้มก็จากไปเสียก่อนเราขอแสดงความเสียใจต่อครอบครัวผู้เสียชีวิตและเราก็เสียใจที่พี่ตุ้มเสียชีวิตต่อมาทางด้านของนายสมยศพฤกษาเกษมสุขได้โพสต์ข้อความถึงกรณีดังกล่าวโดยระบุว่าแจ้งเหตุฉุกเฉินด่วนใครติดต่อญาติสุรภักดิ์ภูชัยแสงได้รับอุบัติเหตุติดต่อไปที่เบอร์ดังกล่าวโรงพยาบาลหนองไผ่ใครติดต่อยายแต้มแม่สุรภักดิ์ได้ช่วยติดต่อให้หน่อยครับและต่อมาก็ได้โพสต์ต่อว่า สู่สุคติสวรรคาลัยสุรภักดิ์ภูชัยแสงเพิ่งเจอกันเมื่อวันที่ 9 มิถุนายนที่ผ่านมาที่ร้านอาหารครกไม้ไทยลาวลาดปลาเค้าเวลา 12 นาฬิกาพร้อมกับทนายเสียงทิติพงศ์ศรีแสงตุ้มชวนให้ไปเที่ยวที่อัมพวาด้วยกันในระหว่างเสาร์อาทิตย์ 12-13 มิถุนายนนี้ทนายเสียงบอกว่าติดทำคดีต้องเดินทางวันอาทิตย์ส่วนผมนั้นติดกำไล EM ออกนอกเขตกรุงเทพไม่ได้ตุ้มก็เลยไปเที่ยวคนเดียวที่เขาค้อเพชรบูรณ์พร้อมกับพริตตี้สาวตุ้มเป็นเพื่อนสนิทในกลุ่มเสรีปัญญาชนที่ออกมาเคลื่อนไหวร่วมกับคนเสื้อแดงในปี 2552 ถึง 2554 ในกลุ่มนี้ที่สำคัญมีเปิ้ลกฤษสุดาคุณแสนลี้ภัยอยู่เยอรมันเบียร์อิทธิพลสุขแป้นและสยาม ธีรวุฒิซึ่งถูกอุ้มหายไปในปี 2562 ตุ้มจึงติดตามการสูญหายของผู้ลี้ภัยทางการเมืองมาโดยตลอด สนิทสนมกันมากช่วงที่ติดคุกอยู่ที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพ ตุ้มต่อสู้คดีที่ถูกกล่าวหาตามมาตรา 112 จนชนะคดีด้วยเหตุที่พิสูจน์ได้ว่าหลักฐานที่ตำรวจนำมาใช้ในศาลนั้นสร้างขึ้นมาหลังจากจับกุมเขาไปแล้ว ด้วยความเชี่ยวชาญในประเด็นที่ว่า Facebook ไม่สามารถบันทึกเป็นหลักฐานได้ แม่แต้มออกมาต่อสู้ให้ตุ้มด้วยการอดข้าวที่หน้าศาลอาญาจนกลายเป็นปฏิญญาณหน้าศาลที่มีไม้หนึ่งและอาจารย์สุดารังกุพันธ์เป็นแกนนำเรียกร้องปล่อยตัวนักโทษการเมืองในปี 2555 ถึง 2556 หลังจากการปล่อยตัวออกมาด้วยความสามารถงานด้านไอทีระดับสูงในการติดตั้งโปรแกรมและแก้ไขโปรแกรมให้กับหน่วยงานทั้งเอกชนและรัฐทำให้ตุ้มมีการเงินมั่นคงและมีมากพอสำหรับหาความบันเทิงในชีวิตกับพริตตี้ ถึงกับประกาศว่าขอเป็นทาสพริตตี้ทุกชาติไป ตุ้มเคยสนับสนุนการเงินให้กลุ่ม 24 มิถุนาประชาธิปไตยทำกิจกรรมได้อยู่หลายครั้ง และเป็นเจ้าภาพเลี้ยงอาหารพวกเราที่เจอกันในม็อบและที่เคยร่วมการเคลื่อนไหวต่อสู้ ตอนที่มีการอุ้มหายของสุรชัยด่านวัฒนานุสรณ์ที่ลาว ตุ้มเป็นสปอนเซอร์ให้ผมและทีมงานเดินทางไปดูที่พักของสุรชัยและตะลุยไปเก็บข้อมูลการพบศพที่จังหวัดนครพนม จนได้หลักฐานบางอย่างที่บ่งบอกว่าศพของสุรชัยนั้นถูกอุ้มหายไปด้วยที่บ้านท่าจำปาจังหวัดนครพนม วันนี้พริตตี้คนที่นั่งไปด้วยขาหักรักษาตัวที่โรงพยาบาลหนองไผ่ส่วนตุ้มเสียชีวิต ความรักความใคร่ความอ้างว้างความประมาทไม่ปราณีใคร อาลัยรักสุรภักดิ์ภูชัยแสงสู่สวรรคาลัยไปเถิดเพื่อนรักไม่ได้ไปร่วมงานศพด้วยเพราะติดเงื่อนไขประกันตัวออกนอกเขตกรุงเทพมหานครไม่ได้ขอฝากความอาลัยรักหากท่านใดไปร่วมงานสวดอภิธรรมศพของคุณตุ้มผมเศร้าเหงาขาดเพื่อนรักไปอีกหนึ่งคนสำหรับนายสุรภักดิ์เคยต้องคดีมาตรา 112 โดยศาลฎีกาพิพากษาคดีหมายเลขดำที่ออ่าง 4857/2554 ที่พนักงานอัยการฝ่ายคดีอาญา 6 เป็นโจทยื่นฟ้องนายสุรศักดิ์หรือสุรภักดิ์ภูชัยแสงอาชีพโปรแกรมเมอร์อิสระในความผิดฐานหมิ่นประมาทดูหมิ่นหรือแสดงความอาฆาตมาตร้ายพระมหากษัตริย์พระราชินีและนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 และพรบว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์พ.ศ. 2550 มาตรา 3 มาตรา 14 มาตรา 17 โดยคดีนี้อัยการโจทยื่นฟ้องเมื่อวันที่ 25 พฤศจิกายน 2554 ระบุความผิดว่าจำเลยเป็นเจ้าของอีเมลดังกล่าวที่ใช้ในการโพสต์โดยเมื่อวันที่ 4 ถึงวันที่ 6 พฤษภาคม 2554 จำเลยได้เขียนข้อความหมิ่นพระบรมเดชานุภาพหมิ่นประมาทดูหมิ่นใส่ความแสดงความอาฆาตมาตร้ายพระมหากษัตริย์เผยแพร่ทางอินเทอร์เน็ตเหตุเกิดที่แขวงถนนเพชรบุรีเขตราชเทวีแขวงและเขตวังทองหลางกรุงเทพมหานครทั่วราชอาณาจักรไทยเกี่ยวพันกันจำเลยให้การปฏิเสธต่อสู้คดีโดยคดีนี้ศาลชั้นต้นพิพากษายกฟ้องเนื่องจากเห็นว่าการวินิจฉัยชั่งน้ำหนักพยานหลักฐานเกี่ยวกับข้อมูลคอมพิวเตอร์จะต้องพิจารณาถึงความน่าเชื่อถือของวิธีการที่ใช้สร้างการเก็บรักษาความครบถ้วนที่ต้องไม่มีการเปลี่ยนแปลงของข้อความหรือวิธีการที่ใช้ในการแสดงตัวผู้ส่งข้อมูลโดยเฉพาะอย่างยิ่งการเก็บรักษาพยานหลักฐานทางคอมพิวเตอร์ที่ต้องพยายามเก็บรักษาข้อมูลต้นฉบับไว้เพราะการเปิดเครื่องคอมพิวเตอร์แต่ละครั้งย่อมมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติข้อมูลอาจถูกแก้ไขหรือเปลี่ยนแปลงได้โดยง่ายซึ่งปรากฏว่าหลังจากเจ้าหน้าที่ตำรวจคุมตัวและยึดคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กของจำเลยแล้วกลับมีผู้เปิดใช้คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กของกลางในวันที่ 2 กันยายน 2554 และในวันที่ 7 กันยายน 2554 ซึ่งเป็นวันก่อนที่คอมพิวเตอร์จะถูกส่งไปทำการตรวจพิสูจน์อาจเป็นช่องทางให้เกิดการแก้ไขเปลี่ยนแปลงข้อมูลได้ง่ายจึงทำให้ข้อมูลที่ได้จากการตรวจพิสูจน์คอมพิวเตอร์ของกลางมีข้อบกพร่องกระทบต่อความน่าเชื่อถือศาลฎีกายกฟ้องเนื่องจากเห็นว่าไม่อาจรับฟังได้แน่ชัดว่าข้อมูลการใช้คอมพิวเตอร์ของอีเมลดังกล่าวและ Facebook ชื่อเราจะครองแผ่นดินโดยทำรัฐประหารเกิดขึ้นจากการใช้งานเครื่องคอมพิวเตอร์ของจำเลยพยานหลักฐานที่โจทก์นำมาสืบยังมีความสงสัยว่าจำเลยกระทำผิดตามฟ้องหรือไม่จึงยกประโยชน์แห่งความสงสัยให้จำเลยตามประมวลวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 227 วรรค 2